ครับผมวีระวัฒน์ พุทธวงค์นายกเทศมนตรี ตำบลน้ำก่ำ ก็ได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เป็น ครบปีเมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมา ก็ อดีตก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ หลังจากที่ได้เข้ามาสู่ตำแหน่งนี้ประมาณหนึ่งปีนี้ก็มีผลงานที่ จะทำในอนาคตก็คือ เน้นการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเรานี้ก็มีที่เป็นธรรมชาติก็คือหาดแห่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูด นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดมาท่องเที่ยว แล้วก็พัฒนาโครงการต่อไปก็คือเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลน้ำก่ำ ซึ่งมีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ มีจำนวนหมู่บ้านถึง ยี่สิบ หมู่บ้านครับ เป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตกว้าง กว้างมาก ก็คือณปัจจุบันนี้ก็กำลังดำเนินการในในเรื่องของโครงการ ที่ชาวบ้านที่มีความประทับใจตอนนี้ก็คือการโครงการตรวจสุขภาพ ให้กับชาวบ้านเป็นผู้สูงอายุนะครับ ก็คือตรวจความดันตรวจ มะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านม ซึ่งเราร่วมกันกับโรงพยาบาลสุขภาพของท้องถิ่นเนี่ย ครับบริการให้กับราษฎรนะครับ แล้วก็โครงการของรัฐบาลก็คือโครงการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนี่ก็ของเราทำเป็นปัจจุบันนะครับ มอบให้ ทุกเดือน อันนี้คือ เป็นโครงการที่กำลังดำเนินการ และที่ที่ จุดเด่นของชาวตำบลน้ำก่ำอีกจุดหนึ่งก็คือ อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ อยู่ใกล้แม่น้ำแต่ว่าเรายังขาด วิธีการที่จะเอาน้ำขึ้นมา ครับ วิธีการที่จะเอาน้ำขึ้นมา
บริหารน้ำ
ครับ ก็คืออย่างตอนนี้ก็โชคดีที่มีโครงการพระราชดำริโครงการเขื่อนน้ำก่ำตอนล่างครับ ก็กำลังทางกรมชลประทาน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนี่ก็กำลังดำเนินการสร้างคลองส่งน้ำเพื่อที่จะ บริการให้กับประชาชนในส่วนนี้ ของโครงการของชลประทานนะก็โครงการพระราชดำริมีหนึ่งหนึ่งสถานีสูบน้ำส่วนที่เราได้รับถ่ายโอนมาเนี่ยก็มีอยู่สี่สถานี แต่ว่าในการดำเนินการนั้น ก็ยังขาดวิธีการนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการโครงการนี้อยู่กับ กรมชลประทานที่จะเอาวิธีการที่จะเอาน้ำน้ำโขงขึ้นมาให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโครงการคร่าวๆของของเทศบาลน้ำก่ำซึ่ง ได้รับตำแหน่งนี้มาก็จะดำเนินการเพื่อให้พี่น้องอยู่ดีกินดีต่อไปในอนาคตครับผมขอบคุณมากครับ